Hello guys วันนี้พบกับช่อง Demon Hunter นะครับ ซึ่งคลิปวันนี้ที่ผมจะทำคือคลิปการสุ่ม อีเวนต์ ดอกไม้ฤดูใบไม้ผลินะครับ ซึ่งกิจกรรมจะหมดเวลาแล้ว ผมก็เลยจะมาเล่น ผมจะมาสุ่ม โอ้ ดูซิว่าผมจะสุ่มแล้วได้อะไรกันบ้างนะครับ ซึ่งมีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เริ่มมาที่อันแรก คือเรือ Rock เจ เอส เอส อ่านถูกอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ เป็นเรือของเกาหลี ที่เขาบอกว่าเก่งมากๆ เก่งโหด สมคำล่ำลือเลย แต่ผมไม่รู้ว่ามันจะเก่งกับมือผมหรือเปล่า เพราะผมเล่นไม่ค่อยเก่งเลย อันที่สองคือ Art Coin สิบห้า อืม ไม่ค่อยน่าสนใจ อันที่สาม อันนี้แหละน่าสนใจ Mark สี่สิบห้า อัตโต้ สี่ร้อยแปดสิบสาม มิลลิเมตร เป็นนิวเคลียร์ด้วย ตอร์ปิโดนิวเคลียร์ อืม หวานเจี๊ยบ damage เกือบห้าหมื่น อันต่อไปพรีเมียม เอาต่อไปเรือกล้วย Battleship สองพัน แต่ผมเรียกว่าเรือกล้วย ดูดี ส่วนอาวุธนี้เขาบอกว่าอาวุธนี้สามารถยิงเครื่องบินได้ อืม น่าสนใจ เดี๋ยวต้องลองดู ส่วนอันนี้ก็เป็นเหรียญซากุระเฉยๆ อันนี้รูปอนิเมะ ซากุระเกิล อุ้ยน่ารักจังเลย ต้องเติมแล้ว อันนี้ฉายา เฮ้ย ฉายาก็อยากได้นะ ต้องลองต้องลอง ส่วนนี้ทองเกลือ เฮ้ยธง ธงสวย อาร์ตคอยน้อยไป ส่วนนี้ธง เฮ้ย ภูเขาฟูจิเหรอ สวยอ่ะ ส่องสว่างเส้นทางด้วยความกล้าหาญ อันต่อไปก็เป็นแค่เหรียญซากุระหนึ่งอัน อัตรา drop โอ้ โอ้ โอ้โห เอ้ย เจ็บจริงๆ ทำไมมันอัตรา drop น้อยจัง แต่ก็ดีที่บอกเป็นความจริง เพราะบางเกมบอกว่าอัตรา drop สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เห็นออกเลยสักอัน แต่เนี่ยเออบอกตามความจริงก็โอเค จะเสี่ยงหรือไม่เสี่ยงก็มันบอกมาแล้วว่ามันได้หรือไม่ได้ อัตรา drop ไม่ใช่ ศูนย์จุดหนึ่ง แต่เป็น ศูนย์จุดศูนย์ห้า เพิ่มศูนย์ด้านหลังอีกหนึ่งตัว คุณคิดว่ายังไง เติมสิครับรออะไร บอกตามความจริงแบบนี้ แงบ เรียบร้อยครับ ได้เหรียญมาแล้วร้อยสามสิบห้าเหรียญนะครับ โอ้โห หมดเลย เจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้าบาท เขาบอกใน iOS หกร้อยหก หกร้อยเก้าสิบเก้า บาท ทีหลังน่าจะซื้อไอน่าจะเข้ารหัสเพื่อนที่เล่น iOS ดีกว่า น่าจะถูกลงเยอะ อ่า รู้สึกกลิ่นของกระเป๋าตังค์แหว่ง มามามาเราเริ่มสุ่มกัน เริ่มสุ่มด้วยหนึ่งหรือเริ่มสุ่มด้วยสิบก่อน อ่ะ รอบแรกสิบแล้วกัน หนึ่งสองสามปลาฉลามขึ้นบก สี่ห้าหก กดเลย อ้าวอ้าว ทำไมมันเจ็บขนาดนี้ รอบแรกรอบสองต่อ สี่ห้าหกปลาหมึกยัดไส้ อืออือ อือ อือหือทำไมมันเจ็บขนาดนี้ เจ็ดแปดเก้าสิบไอแอมจักรจี้หัวใจ เจ็บใจเพราะ หมาหัวเน่า โอ้โห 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 จริงดิ ต้องบอกยังไงดี อ่า ยังไงดี สุภาษิตไทย ขี่ช้างจับตั๊กแตน แมวบินได้ แอบแปลกๆแฮะ ได้กลิ่นถึงความเกลือ หรืออาจจะแค่คิดไปเอง เพราะมันก็เกลือแน่นอน รู้ว่าเขาหลอกแต่คงต้องลอง มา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  อย่าพูดพร่ำทางเพลงเลย พูดอะไรเนี่ย กดสุ่มต่อเลย เฮ้ย ตอร์ปิโดนิวเคลียร์ล่ะ ผมขอเถอะ ผมขอตอร์ปิโดนิวเคลียร์เถอะ แต่น่าจะยาก ทรงนี้เหมือน ไม่น่าได้แล้ว รึบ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  โอ้โห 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 ต่อเลย ต่อเลย เฮ้ย จริงดิ ไม่ ไม่คิดว่าจะได้ต่อ อ่า น่าขอเถอะ ขอให้ได้ตอร์ปิโดนิวเคลียร์เหอะ ขอเหอะ อย่างน้อยขอสักอันหนึ่ง รอบนี้ไม่ได้อะไรเลยอ่ะ ทรงนี้น่าจะเกลือแล้วล่ะ เศร้าอ่ะ เศร้าเลยรอบนี้ หรือกดทีละอัน ถ้ากดทีละอันมันช้า ช้าไปช้าไป เหลืออีกประมาณ เฮ้ย เฮ้ย ได้มาแล้ว โอ้โห โอเค ขอบคุณ ขอบคุณครับ แต่รู้สึกว่าผมเกลือมากๆเลยนะครับ เพราะคนอื่นก็บอกว่าได้ตอร์ปิโดนิวเคลียร์ห้าอัน ได้เรือกล้วยหนึ่งอัน แต่ไม่รู้สิ ไม่ดีอ่ะ เกมสุดท้ายละ เหลือรอบสุดท้ายละ เฮ้ย พอ จบ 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 ของพร้อมแล้ว โอเค พร้อมแล้ว พอ คุ้มแล้ว ไม่ ไม่เติมเพิ่ม คุ้มแล้ว พอ พอ เขาบอกว่ากิจกรรมนี้เขามาแจกใช่ไหม ซึ่งก็น่าจะแจกจริงแหละ ถึงจะไม่ได้เรือนี้ แต่ผมก็โอเค โอเคมาก ขอบคุณครับ Modern Warship เหลืออีกสองรอบ ได้ทอง รอบสุดท้ายครับ ดงอันนี้ชัวร์ เรียบร้อยครับ หมด ใครรู้ว่าผมสุ่มไปแล้วเท่าไหร่ ก็ช่วยบอกผมทีนะครับ ช่วยนับให้ที ไม่ทันนับ โอ้ สรุปกิจกรรมนี้นะครับ ดี แต่ถ้าผมลงคลิปไปก็กิจกรรมนี้ก็น่าจะหมดไปแล้วครับ ซึ่งสิ่งที่ผมได้ไปก็คือเรือกล้วย ปืนต่อต้านอากาศยานระดับหนึ่ง skin ซากุระโก ฉายา ทอง ทอง และทอง โอ้โห อาร์ตคอย อาร์ตคอย และอาร์ตคอย ถ้าได้สิบห้ารัวๆก็น่าจะดูคุ้มหน่อย แต่ได้ห้ารัวๆรู้สึกไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ ก็ดีได้อันนี้มา กับได้อันนี้มา โอเค ถือว่าคุ้มแล้วสำหรับคลิปหน้าผมอาจจะรีวิวเรือที่ผมได้มานะครับสำหรับคลิปวันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับช่อง Demon Hunter ที เอช ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บาย